อุ้ยยานะหนูรู้อยู่พี่ไม่ต้องบอก
มื้อนี้มีของมาส่งค่ะ จากบุรุษ
แม่นบ่
ดังสิตาย
ไปรษณีย์
พี่
อืม
เดี๋ยวดูจะเพิ่มราวให้ด้วยนะคะวันนี้
ครับ
โอ้ยอ้ายสิฟ้าวไปส่งของ
สิพ่อบ่ล่ะ
ว่าเป็นยังนะครับ
พ่อบ่ล่ะ
ได้
เออธิดาลาว
เบิ่งเด้อเอาสีไม่ได้ด้วยไหมคะ
ธิดาลาว
บ่
ไม่ไม่
พ่อ
ต้องบ่
ไม่
บ่บ่พ่อแล้วนั่นน่ะ
ต้อง
ซื้อ เอาตัวซื้อกับพ่อ
เอาว่าแหวนยังคือบ่มีหัว
ขอบคุณครับเรียบร้อยครับผมครับครับ
เอาค่ะเอานะคะ
โอ
เอาตัวซื้อกับพ่อ
เว้ย้
ยคักบ่
ปานนั้นน่ะสิใจเล่าให้เพิ่นพร้อมว่าแหวนก็บ่มีหัว
ธิดาลาวค่ะ
แก้วลืมแก้วไว้
เพิ่นมาส่งของให้มื้อนี้ โอ้ย จะเป็นเพิ่นคักเสียวศรีวิไลนำบ่บัดนี้ หนูก็อย่าไปแกล้งน้องสิ
หนูไม่ได้แกล้งหนูกวนเฉยๆ
กวนมันกระดอกกระเดียกน้ำก็หายหัวเอาดอก
ว่ามันดีกันเนี่ยมันหยาดนะนี่ซื้อบ้างเนอะเนี่ยมันเนี่ยมันเนี่ยมันเนี่ย จิ้มไหนจิ้มไหนจิ้มไหน
อันอันนี้ก็เกินไปดินี่ก็ได้ พุ่นน่ะพุ่นน่ะอู้
เนี่ย
นั่น ข้าวหนึ่งก็แกล้งมันจักหน่อยมันก็สิเอาคืนนี่ลูกยายอีกธิดานี่
มันถูกเดียวก็มังกรเลย
มันจะทำให้น้องมาเป็น อารมณ์เสีย
เริ่มเสียน
อารมณ์ไม่ดีค่ะถูกแกล้งบ่อยๆ
อ้าวเหรอคะ
มันก็จะเป็นคนอารมณ์ร้ายเหมือนคนเลย
มันไล่หนีมังกรเหรอ
โอ้
ใช่ หนูอย่าทำนะลูก
ไล่สอนมังกร
ไม่งั้นจะทำให้มันเชื่องให้มันรักเราให้เล่นกับเราเหรอ
คือยังต้นเนาะ
หนูนี่แหล้วจะไปให้มันอารมณ์เสียมันก็แล้วบ่เชื่องตัว
คือต้นเห็นว่า
เนี่ยมันดีแล้วเห็นไหม
ใช่ มันก็ชอบให้เราเล่นกับมันดีๆ
คันหนูไปถูขี้ไข่ให้มันหมู่บ้านเห็นว่ามันก็ยังดีน้ำ
มันก็ยังดีนะ นอนข้างนึงแหละแม่พึ่งเขาถูแล้วแล้วบัดนี้ลุกขึ้นได้พลิกข้างนึงให้เขาถูอีก
พลิกขึ้นมา
โอ้ยอันโตนเลยว่าซั่นดอก
มันก็เห็นว่ามันเสย
เพิ่นรู้จักคักเด้
มันเสยตุ๋ยเลย เห็นหนู
มันนอนให้หูเขาหูหน้าหูตามัน
วันนี้หนูจะเอาหนูจะเอาอีดอนกับอีคุณหนูลงไปอาบด้วย
เออเอาจูงเอาเด้อ มันสิให้ลงบ่
มันอยากให้หนูถูเห็นบ่
ถามตำรวจไปเชียถ้ามันชอบใจเนี่ยอย่ามาว่าหนูเด้อ เราไปเล่นทุกมื้อเลยมาเชียร์หนูน่ะ
เออ คักอยู่ดอก อันที่จริงนั่นมันบ่ได้ชอบบ่ชอบดอก แต่หนูน่ะมันชอบ
อืม
หนูน่ะอยากเล่น
พญพูแล้วเอากระปุกครีมไปใส่อ๋อซื้อครีมมาให้อาจารย์นั่นไม่ได้พญพูไว้ใส่บุ
เงี้ยว เจเจจึงเจเจจึงเจเจจึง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 เจเจเจจึงเจจึงเจจึงเจโยเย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 โย
อย่างอนามัยอยู่ช่วง เจ้าอ่อนมัน
พามันร้องเพลงดู
เยโยเยจึงเจเสียแล้วเสียแล้ว
จระเข้แล้วเขาเอาจระเข้เฮ็ดที่นั่น
เลี้ยวบางน้องของตัวในแฟนแฟนจ้าแฟนทำไมไม่มา
มันเป็นห่าวๆเลย
เออเออ
เลยไปแวบไปเอา
มาก็แล้วเป็นอย่างบ่แต่ง
ดากนะ มันห่าวๆไหม
ยืดยืดใส่มันมันจะยืดใส่หนู
มันเจ็บมัน
ปวดมันโยกใส่หนูคือกัน
มันจับเจ็ดบ่มัน
คอยสาวแรงเป็นอย่างหมอมาคนหล่อคนลวงจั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 งเนี่ยผู้ชายทุกรายจะจะจิตบอกเจะเจะเจะจึงเจะจึงเจะจึงเจะเจะจึงเจะจึงเจะจึงเจะเจะจึงเจะมันกับเมื่อยเนาะ
คือบ่เต้น ถ้าเขาคือเต้นดี
มันจะเล่นน้ำเขา
เปียกเปียก
แล้วก็มันเต้นดีนี่
ถ้ามันอารมณ์เสียมันจะเป็นยังไงอะ
มันก็ไม่ไม่เล่นกับเรา มันก็จะพยายามทำร้ายเราเนี่ยลูก เราต้องพยายามเล่นกับน้องให้อารมณ์ให้รักมัน เราอย่าไปแกล้งมัน ก็เหมือนคนนั่นแหละ
หนูก็รำคาญเป็น
อืม มันก็จะรำคาญ โดนแกล้งบ่อยๆ โดนรังแกบ่อยๆ มันก็จะรู้สึกไม่ดีตัว
เป็นซึมเศร้าเหรอ
อืมบ่ซึมเศร้าแล้ว มันสิใจร้ายอันแล้วลูก
มันใจหาย มากวนแท้
นี่เห็นไหมมันก็เล่นกับหนูได้อย่างนี้ ถ้าหนูเล่นกับมันดีๆ มันก็เล่นกับหนู
อย่าเฮ็ด
อย่าเฮ็ดแหละ
มันก็ยังว่าอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดอยู่
อืม
มันก็ยังเตือนอยู่
ลั่น ลั่น เพื่อนเพิ่นมีแห้ง
เขาเฮ็ดให้เพิ่นสิหลับอย่างเดียว พวด
เพื่อนตามุยมุยเขาแล้ว
อืมสิหลับธิดาเล่น
มันเตือนหนูอยู่เห็นบ่
อืม อ่าโอ้
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
สิหลับธิดาเล่นเกาให้ <laughs> เอาเอาหมอบลงหมอบลงสิหลับ
โอ้ยตาปิดแล้ว ปิดแล้วตามัน
โอ้ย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  โอ้ยเมลอนเอ้ย อ้วนนะโอ้ย จั่งซี้ก็มีฮะนี่ โอ้ยเมลอนเอ้ย ปวดหลับตาเลยบาด สินอนหลับคนเก่าให้ โอ้ย นกก็พอนกควายก็ควายพอควายเนาะธิดาเอ้ย เล่นกับหยังก็หลับเนาะลิงแหม <laughs> เห็นไหมมันจะหลับแล้ว อืม
บ่ย่านผีหลอกถึงมานอน
เนี่ย พอแล้วขี้กัน
หึ
ฮะ
บ่ย่านผีหลอก
หยานอยู่
คือว่าย่านผีหลอก
บ่หยานแล้วว่าไม่ผีดอกแต่มาล่ะหลอกหนูทุกคืนนะ
บ่มันคือว่า คือย่านเป็น
แต่ละท่าท่าใดมาบัดนี้ คือบ่มีเพลงคือมีแต่ท่า
แนวแนว แนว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  แนว แนว แนวแนว แนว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  แนวแนว
เอายายคือได้ยินว่าพ่อว่าให้ซ้อมเพลงเพลงใดเกริ่นๆให้ฟังอย่างน้อยนะ
ไม่กล้าหยุดรอเมื่อแม่พ่อเพิ่นยังยากจน จะสู้ดิ้นรน ไม่อ่อนแอแม้เหนื่อยบ่ท้อ ถึงไกลแค่ไหน
จื่อบ่ได้
ฉันนี่ล่ะ แบบเสื้อไผ่เสื้อไผ่
เออไปแต่เซอร์ไพรส์ โอ้ยธรรมศาสตร์เจ้าของจื่อบ่ได้เด้ค่ะนั่นบ่แม่นว่าเซอร์ไพรส์เด้
เพลงอัน
ธรรมศาสตร์นางตื่นบ่จื่อบ่ได้
มันอัน แดนหมดสิ
เพลงไหน
เรื่องงูร้องอยู่ว่า
กลางเว้นน่ะนะ
เออ
ตั้งเศร้าโอแมน
มันนั่งมวนไหม
กำลังม่วนแบดเบิดแบดเบิดก็เลยลองอีดอกกัน
วันนี้หวังว่าจะได้อะไรอีกนะ
โอ้ก็ม่วนแล้วเลยลองในดอกเอา
หนูหนูร้องเพลงกันเป็นใต้ให้ไผก่อน
ตายดอกหญ้า
เออ เออเออเพลงมันดี
อีหยังก็ละบ่แม่นข้างฝา
เออเออข้างฝา
โอ้ยายก็ลองน้ำหนูอยู่เมื่อวานนี่เอาวางไหนลองวางได้
ตาอยากร้องเพลงอะไร
มันเล่นเล่นเหมือนแบตก่อน
ติดไว้ข้างฝานะ
เขียนไว้ข้างฝา
อ่า
เขียนติดฝาห้องว่าต้องสู้ไหว
เออนี่ละ
ลูกต้องทำให้ได้ เคยบอกแม่ไว้
มันเลยหมดแบตก่อน
จำได้ เสมอ จากบ้านวันฟ้ามัว มาขึ้นรถทัวร์ที่อำเภอ ความฝันเพื่อน้ำตาเอ่อเข้าเมืองเสียงดวงเดียวได้
เขียนติดเป็นบ่มานี่วางเลย
งานแรกรายได้ที่ใจสหา
อ๋อ
ไม่ต้องที่ เรียนมา ก็ต้องรีบกว่ารอท่า ไม่ไหว เช่า ห้องโสมสุขนอนเพื่อลดทอนรายจ่าย จะเก็บเงินพันสักใบ ต้องใช้เวลาหลายเดื
เอาแดนเซอร์บ่เอาแดนเซอร์บ่
อน เนี่ย
เอาแดนเซอร์บ่พุ่น
เขาไหนล่ะคะ
นั่นเด้เสียเขียวๆพุ่น
อีปิ้งปองร้องทำไม หลังคาเรือน รั่ว ข้างหูเตียงแม่ จักรยานอีแก่ ที่พ่อปั่นที่พ่อ ลบเลือน น้องงอนวอนขอ อยากมีเสื้อใหม่เหมือนเพื่อน ภาพหวังช้างจะย้ำเตือน ฝันนี้เลื่อนแต่คงต้อง รอ เขียนคำห้ามท้อไว้เตือนใจฝันสายเลือกความมุ่งมั่น จากแม่นั้น มากพอ ลูกแม่ ยังสู้ไหว แม่คนไกลเจ็บแม่เมืองไกลเจะได้ต่อ ความฝันที่เราเฝ้ารอ ลูกขอ ทยอยส่งคืน ขอบคุณค่ะ
ลองในดอกกระมวลอยู่ เพลงพี่ตายละไทยหนูมักเพลงผู้ใดเพลงใดก็หมู่
ค่ะ
เพลงนั้น
อืม
เพลงนั้นทองได้ไหม สาวติ๋มยิ้มเมื่อวาน
โอ้เมื่อวานนี่ฟังกูเลย
มันอยากเยอะแต่
มันยากเด้
แต่ต้องเห็นดูข้อหนูเบิ่งกันนะ
หมอลำเด้นั่น
สาวติ๋มยิ้มเมื่อวาน
ของของอีหยังก่อนล่ะฮะ
เห็นหนูร้องอยู่ไหม
พิมพ์ของคุณยายพิมพ์ใจเป็นไง
พิมพ์ พิมพ์ใจเพชรพลานชัยเออแม่น
เห็นหนูหักร้องอยู่
เอาหนูร้องเกินเกินยังน้อยได้บ่นี่จื้อได้แน่บ่
เนี่ย
ลองดูสิ
แต่ยิ้มเบ้าหวานแล้วเบ้าพื้นเดี๋ยวสำเนียง
โอ้ <laughs> มันบ่แม่นธิดาลาวดอกคันจังซี่
เห็นหนูหัดร้อง
มันบ่แม่นธิดาลาว ธิดาลาวมันสิบ่ขี้ร้ายปานนี้
ได้แต่เพลงนี้
<laughs> เพลงไหนคะ
โลกกะท่าห้องว่าตักต่อก่อ ตักต่อก่อสำนี
อ่า ตักก้อก้อ
ตักต่อก่อ
ก้อก้อ
ต่อก่อ
บ่แม่นตอก้อเด้ก้อก้อแม่นแต่
เห็นเห็นหนูหัดร้องอยู่
ตาห้องว่าตักต่อก่อก่อก่อตักต่อก่อ
ตักก้อก้อ
พิมพ์ใจเพชรพลานชัย
อืมเห็นเพิ่นร้องอยู่เมื่อวานฟังอยู่ เพิ่นเอาเอามาฟังอยู่
ตา ตาอยากร้องเพลงอะไรไหม ถ้าตาอยากร้องนะตาก็ต้องหัดร้องนะ
โอ้ยตาสิไปร้องอีหยังเฒ่าปานนั้นแล้ว
สมัย
มีแต่หนูเหรอสิร้องไปหน้า
เขาก็ยังร้องได้อยู่
อืม
พอยังร้องได้เนาะ
ร้องแม่นแล้วพ่อหนู พ่อหนูเป็นนักร้องเนาะอันซุมมื้อนี้บ่ได้แม่นนักร้องเพราะสิได้ไปร้องไปจื้อได้ลูก
เอา
ยายกับตาประจันบ่ได้แม่นนักร้องพ่อหนูเป็นนักร้องพ่อหนูก็ร้องได้จ้ะ
นักร้องแต่มันหมดยุคเขาเอิ้นว่ามันหมดยุคดิ
ผู้หนึ่งมันจื้อไว้เนาะ หมดยุคหึ
ยาย
หนูเห็นบ่
เราดูหนูนะ
ดูยังเจ้า
นักร้องผู้เก่งๆรุ่นเฒ่าๆเห็นบ่
อืม
ก็ยังหายไปนั่นน่ะ กับบ่ใครมาร้องได้มัน
แม่นความจำก็
เขาเอิ้นว่าหมดหมดยุค
ไปแน่
ยายเราดูหนูนะว่าหนู
อ่า
เดี๋ยวนี้มันเป็นยุค
จะทำอะไร
ทำอะไร
มันเป็นยุคของหนูอะเนาะ
อืมตาเพิ่นบอกค่ะ
เป็นอยู่ของคนไม่รู้
ไปแล้วเก็บ
รุ่นไม่รุ่นน้อย
เก็บใส่กุ้งไปไว้แล้วมื้อเช้านี้ให้หลานไปใส่ไปยามมื้อก่อนมื้อวานนี่เพิ่นไปใส่ไว้ ให้หลานไปยามเอามื้อเช้าได้กินง่ายแล้วพี่น้องเอ้ยกินก็บ่หมด
รุ่นนั้นเขาเก็บเก็บเขาพิพิธภัณฑ์แล้วอะ
ได้กินสวยอีกซ้ำพุ่นล่ะ นี่ก็ไปเก็บไปไว้
ได้ดูนะ
เออ ดูยังล่ะโอ้เสื้อผู้นี้คืองามแท้ อ๋อสวยนะคะเนี่ย อุ้ยผ้าดีด้วยผู้ใดส่งมาให้นี่ลูก
พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ค่ะ
โอ้คือส่ง
ไม่ให้เปื้อนเลยนะนี่ปกติเปื้อนแล้ว
โอ้ยเอาไว้เสื้องามๆจังซี่นี่อย่าเอามานุ่งเล่นนำบ้านเถอะเว้ยยายว่าอีหล่าเก็บไว้ยามอีหล่าเดินทางยามสิไปหันมานี่ใส่ไป นุ่งเสื้ออีเหล่นหนูซะอยู่บ้านซะหมู่ตัวดำๆแปดๆปีๆนั่น
ไปไป ไปเปลี่ยนก่อนนะจ๊ะ
เออไปเปลี่ยนเอาตัวงามมาไว้มาแต่ไว้แต่ยามไปยามมาเด้อ
จ้า
โอเคค่ะ
ยายโทรศัพท์หนูหาย